อาการปวดเรื้อรังตามส่วนต่างๆของร่างกาย โดยมักจะเกิดขึ้นที่บริเวณคอ บ่า ไหล่ และหลัง ซึ่งสาเหตุสำคัญก็คืออิริยาบถในการทำงานที่ไม่เหมาะสม เช่นการนั่งนาน การนั่งหลังค่อม ซึ่งเป็นท่าทางที่ไม่ถูกต้อง ซึ่งอาการเหล่านี้จะส่งผลให้เกิดอาการปวดหลังเรื้อรัง และกล้ามเนื้ออักเสบเรื้อรัง ซึ่งในปัจจุบันมีการรักษาด้วยทางเลือกใหม่ และให้ผลลัพธ์ทางการแพทย์ที่น่าพึงพอใจ นั่นก็คือวิธีการ Shock Wave หรือการรักษาด้วยคลื่นกระแทก
ก็คือการเปลี่ยนแปลงพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้านะคะภายใต้ขั้วที่มีความต่างศักย์ต่างกันมากๆแล้วเกิดพลังงานไปกระตุ้นให้เกิดการระเบิดของของน้ำนะคะปลดปล่อยพลังงานสูงนะคะเข้าไปกระตุ้นกล้ามเนื้อแล้วก็เส้นประสาทนะคะเพื่อซ่อมแซมแล้วก็ฟื้นฟูค่ะค่ะปัจจุบันมีการใช้ Extracorporeal Shock Wave ในโรคกระดูกและกล้ามเนื้อมามากกว่า สิบ ปีแล้วนะคะเขาพบว่าสามารถใช้ได้ดีหนักในคนไข้ที่มีปัญหาเรื่องของเอ็นอักเสบเรื้อรังค่ะ ทั้งแบบที่มีแคลเซียมเกาะแล้วก็ไม่มีแคลเซียมเกาะนะคะ แล้วก็พวกกล้ามเนื้ออักเสบเรื้อรังก็เริ่มมีการใช้มากขึ้นแล้วนะคะก็จะมีเสียงดังในขณะที่รักษาค่ะ แล้วก็จะรู้สึกว่าเหมือนมีการกระตุก มีการกระแทกของคลื่นนะคะ เข้าไปในกล้ามเนื้อค่ะ แต่ว่าก็จะไม่ได้ทำให้เกิดอันตรายอะไรนะคะค่ะ โดยปกติแล้วไม่มีข้อห้ามพิเศษสำหรับการรักษาด้วย Shock Wave นะคะ แต่ว่าในเคสที่เป็นผู้ป่วยแบบเจ็บปวดทันทีเฉียบพลันเนี่ย ก็มักจะไม่ค่อยได้ผลค่ะ ในการรักษาโดยการใช้ Extracorporeal Shock Wave